หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สิบ เหยื่อสังหารรายแรกที่เห็นมันคือไอ้เวียดกงของแท้เครื่องแบบสีเขียวโทรมๆสวมหมวกแบบทหารจีนรองเท้ายางสานในมือถืออาก้าสี่สิบเจ็ดที่พานท้ายทำด้วยไม้ คนแรกที่เป็นตัวนำถือปืนอย่างระมัดระวังมันพยายามมองออกไปไกลๆเพื่อสังเกตกลุ่มเป้าหมายที่ขบวนเดินนั้น มันใช้คนนำเพียงคนเดียวแล้วที่เหลือก็โผล่ออกมาให้เห็นจำนวนอีกสามคนที่มีการแต่งกายเหมือนกับคนนำไอ้สามคนหลังเดินห่างในระยะไม่เกินสามสิบเมตรมันพยายามจับตาดูคนที่เดินนำยังไม่วางตาจนบางครั้งมันลืมที่จะตรวจการพื้นที่ที่มันต้องเดินผ่านไปนั้นมันคงไม่นึกว่าจุดจบของมันจะอยู่ที่ตรงนี้และเป็นอย่างนี้มาก่อนแน่ จ่ายุทธพงศ์ใจเย็นพอที่จะปล่อยให้เหยื่อสังหารรายแรกเดินผ่านไปอย่างไร้อาวรณ์ชุดซุ่มต่างรู้กันดีว่าเมื่อเหยื่อสังหารที่มีจำนวนเท่ากันกับชุดซุ่มการแบ่งปันเป้าหมายจึงเป็นไปอย่างอัตโนมัติคนแรกที่นำกับคนแรกในสามคนหลังควรจะเป็นของไอ้พลกับไอ้นิดที่ซุ่มอยู่ด้านในส่วนสองคนหลังก็คือของชุดซุ่มที่เป็นปากถุงนั่นเอง ยังไม่มีวี่แววว่าเหยื่อสังหารทั้งสี่จะสำเนียกภัยแต่อย่างใดจ่ายุทธพงศ์ทำสัญญาณให้ไอ้ชาติว่าตนจะเอาไอ้คนที่เดินหน้าส่วนไอ้ชาติให้เอาคนที่เดินหลังสุดไอ้ชาติเข้าใจจึงส่งสัญญาณมือตอบส่วนทางด้านไอ้พลกับไอ้นิดก็ตกลงกันว่าคนที่เดินหน้าแหลมเสือกเป็นคนนำที่พาพวกมาตายนั้นให้เป็นหน้าที่ของไอ้พลและแน่นอนที่ไอ้นิดต้องเป็นไอ้คนถัดไป เหยื่อสังหารทั้งสี่บัดนี้เงามัจจุราชทอดผ่านตัวยังไม่รู้สึกเดินย่องระวังเสียงระวังสัญญาณคนนำยังใจจดใจจ่อถ้ามันมียานวิเศษที่บอกเพศภัยได้ป่านนี้มันคงรู้ตัวแล้วว่า เอ็ม สิบหก จำนวนเท่ากับชุดของมันกำลังจ้องมาที่ร่างของมันอย่างเหมาะเหม็ง จ่าดาวเหนือผู้ที่เชื่อมือชุดซุ่มไม่มีท่าทีว่าจะสั่งการหรือแก้ไขเพิ่มเติมอะไรอีกขบวนเดินยังคงรุกหน้าไปเรื่อยๆตามเส้นทางเดิมนั้นในขณะเดียวกันไอ้มงสองคนนั้นต่างหากที่มีอาการลุกลี้ลุกลนตลอดเส้นทางมันไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเพราะไม่มีใครบอกมันแต่มันรู้ก็ตรงที่อยู่ๆคนในขบวนเดินหายไปถึงสี่คนมันอยากจะถามด้วยความคันปากแต่ก็ไม่กล้าเพราะไม่รู้ว่าคนที่มันถามจะตอบมันว่าอย่างไรเลยต้องทนนิ่งเดินตามเขาไป กระทั่งได้ระยะเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์จ่ายุทธพงศ์ก็เริ่มทันที โอ๊ย โอ๊ย กระสุนนัดแรกเป็นของจ่ายุทธพงศ์และตามด้วยของไอชาติที่ห่างกันไม่ถึงเสี้ยววินาทีกระสุนคู่นั้นเจาะเข้าที่กระบาลไอ้เหยื่อสังหารตามที่แบ่งสรรปันส่วนกันไว้อย่างแม่นยำ โอ๊ยโอ๊ย คราวนี้เป็นของไอ้พลกับไอ้นิดที่อยู่ด้านในทั้งสองกระบอกดูเหมือนจะดังขึ้นพร้อมกันเลยซึ่งห่างจากคู่แรกที่ปากทางเข้าชนิดที่เรียกว่าไม่มีนาฬิกาใดในโลกจะจับเวลาที่ห่างกันของปืนทั้งสองชุดนี้ได้ เหยื่อสังหารมีอาการเดียวกันหมดกระโหลกที่แตกกระจายกระจุยด้วยฤทธิ์ของกระสุนหัวระเบิดร่างของเหยื่อสังหารมีโอกาสร้องโอยออกมาได้เพียงคำเดียวมันไม่มีแม้แต่กำลังที่จะลั่นไกกระสุนอาก้าสี่สิบเจ็ดในมือนั้นเพราะสมองที่จะสั่งงานนั้นระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วนั่นเอง มาดของจ่ายุทธพงศ์ยังเหมือนเดิมทันทีที่กระสุนในมือลั่นออกไปไม่มีการรอดูผลจากปืนกระบอกอื่นแกลุกออกจากจุดซุ่มเดินแหวกเสียงปืนของเพื่อนร่วมงานไปที่ร่างของเหยื่อสังหารนั้นทันทีพร้อมกับโบวี่ที่คมกริบราวมีดโกนพร้อมอยู่ในมือกระทั่งถึงร่างไร้วิญญาณของเหยื่อสังหารก้มตัวลงไปจัดการกับใบหูข้างขวาโดยการออกแรงเพียงนิดกดใบมีดลงไปที่ใบหูไร้กระดูกข้างนั้นก็ติดมือมาไม่ใช่ลายเดียวแต่มันต้องทั้งสี่ลายจึงจะสามัคคียุติธรรมไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไอ้พวกเวียดกงมันจะหาว่าเลือกที่รักมักที่ชังลูกน้องอีกสามคนจัดการกับปืนที่ควรจะยึดมากับสิ่งของอื่นๆที่สำคัญก่อนที่จะจัดการกับศพซึ่งต้องนำไปซุกซ่อนให้พ้นตาไม่ได้เกรงว่าใครจะมาเห็นเข้าแต่ที่ต้องทำเพราะต้องการยืดเวลาออกไปเท่านั้นเพราะไม่รู้ว่าหลังจากนี้อีกนานเท่าไหร่ที่คนของมันจะมาพบเข้าดังนั้นคิดว่ามันควรจะพบหรือรู้หลังจากที่มือสังหารเดินทางจากไปไกลแล้วจะดีกว่า ซ่อนศพเสร็จก็ต้องมาจัดการเคลียร์พื้นที่อีกรอยเลือดกับรอยดิ้นก่อนตายต้องให้หายไปจนคนที่เดินผ่านมามองไม่ออกนั่นแหละ จ่าดาวเหนือกับพรรคพวกต่างได้ยินเสียงคนร้องอย่างชัดเจนเพราะตั้งใจคอยฟังอยู่แล้วเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างานนี้ไม่มีคำว่าพลาด พักรอก่อนไว้พวกเราตะโกนสั่งการไปข้างหน้าพอรู้ว่าตอนนี้ชุดซุ่มกำลังทำอะไรกัน เรียบร้อยเหรอนอสตาครับเรียบร้อยละร้อยเรียบ พวกคุณนี่เก่งจริงๆต้องขอบคุณท่านประธานาธิบดีถึงจะถูกที่ท่านส่งอาวุธดีๆมาให้ ทั้งคู่ก็เลยหัวเราะกันลั่นพอรู้แล้วว่ายามนี้ปลอดภัยไม่มีอะไรมากวนใจอีกรอดูแต่ผลงานที่ชุดซุ่มจะนำมารายงานให้ทราบเท่านั้น ทางชุดนำเห็นไอ้เปียกกำลังคุยกับพันตรีคอลินคาดว่าไอ้เปียกคงเล่าแผนการต่างๆให้พันตรีอเมริกันได้เข้าใจส่วนไอ้ม้งสองคนนั้นปิดปากเงียบไม่รู้มันกำลังคิดอะไรอยู่เหมือนกันที่เห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือมันเอาแต่อัดบุหรี่เข้าปอดอึกแล้วอึกเล่าเหมือนคนตายอดตายอยาก ก็เห็นมันบอกว่ามันรู้ภาษาอังกฤษดีมันก็น่าจะเข้าใจที่ไอ้เปียกกำลังพูดให้พันตรีคอลินฟังแต่ที่มันไม่รู้เรื่องคงเป็นเพราะราคาคุยของมันในตอนแรกนั่นเอง ไม่ถึงสิบนาทีชุดซุ่มก็กลับมา ได้อะไรบ้างวยุทธโถพี่ผมก็เอาแต่ใบหูมันเท่านั้นแหละแล้วของอื่นล่ะข้างหลังนู่นพี่หนักชิบหายเลยเอามากินหาอะไรกันวะ จ่ายุทธพงศ์บ่นเล่นๆขณะที่ใช้เชือกสายเอ็นเล็กๆที่เตรียมมาร้อยใบหูไอ้เหยื่อสังหารให้เป็นพวงเพื่อง่ายต่อการนำพาไอ้มงสองคนงงเป็นไก่ตาแตกถึงกับอ้าปากค้างเพราะไม่เคยเห็นคนทำอย่างนี้มาก่อนในชีวิต ความโหดเหี้ยมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการตัดหัวคนผ่าท้องผ่าอกควักไส้ควักลูกตาหรือแม้แต่ถลกหนังหัวทั้งสองคนเคยเห็นมาแล้วแม้ไม่เคยทำด้วยมือตัวเองก็ตามแต่คราวนี้ใบหูคนแท้ๆที่ต้องติดตามไปให้เห็นตลอดเวลามันย่อมอดที่จะสะท้อนใจเสียไม่ได้เห็นคราใดมันเหมือนเห็นเจ้าของมันเดินตามมาด้วย อเมริกันสองคนแทบไม่เชื่อสายตาทั้งๆที่รู้มาก่อนว่าจ่ายุทธพงศ์นั้นชอบกระทำแบบนี้นอกจากนี้ยังรู้อีกว่าพวกล่าสังหารจะมีการตัดอวัยวะของศพที่ตนสังหารสำหรับเป็นสัญลักษณ์ของการฆ่าซึ่งแต่ละพวกแต่ละชุดใช้ไม่เหมือนกันนั่นเป็นเพียงคำบอกเล่าที่พวกนักล่ารับจ้างเล่าให้ฟังยังไม่เคยเห็นกับตาสักทีแต่คราวนี้จ่ายุทธพงศ์เล่นเอาของจริงมาให้เห็น ยุทธเอาจริงเหรืองานเนี้ยพันตรีคอลลินถามพร้อมกับเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมเจอร์ไม่เอาบ้างเหรอครับข้างซ้ายยังว่างอยู่เลยจ่ายุทธพงศ์ชวนให้เอาบ้างพันตรีคอลลินทำท่าจะเอาด้วยหันไปมองพันตรีโรเจอร์ที่กำลังสนใจกับหมวกแก๊ปแบบทหารจีนที่ชุดซุ่มนำมาส่งให้ เมเจอร์เอาไปดูเล่นไหมครับตามใจคุณสิพันตรีโรเจอร์ตอบแบบไม่ได้มองหน้าแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องด้วยงั้นเดี๋ยวผมไปเอาก่อนก็แล้วกันคอยผมเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละพันตรีคอลลินวิ่งออกไปทันทีทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าศพของเหยื่อสังหารพวกนั้นอยู่ที่ไหนจ่าดาวเหนือมองตามยังมีความหมายเดี๋ยวก่อนเมเจอร์ผมพาไปพวกเราไปด้วยกันสักคนสองคนสิวะไอชาติเข้าใจในสายตาของหัวหน้าชุดว่าควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรการเดินย้อนกลับไปเป็นระยะทางกว่าครึ่งกิโลเมตรกับเวลาที่ผ่านไปนั้นสถานการณ์บางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นการกระทำทุกชนิดในพื้นที่ต้องอยู่ภายใต้หลักการทางยุทธวิธีเสมอก็เป็นอันว่าชุดซุ่มที่เป็นเจ้าของภารกิจนั่นแหละที่จะเป็นคนนำพาไป ไอชาตินำหน้าไปในระยะเกือบหนึ่งร้อยเมตรให้อีกสามคนเดินตามไปห่างๆพันตรีคอลลินเข้าใจดีว่านี่คือความปรารถนาดีของจ่าดาวเหนือซึ่งไม่ยอมประมาทศัตรูแม้แต่ย่างก้าวเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงใบหูซ้ายก็กลับมารวมกับพรรคพวกเห็นทุกคนพร้อมแล้วจ่าดาวเหนือจึงสั่งเดินทางต่อพันตรีคอลลินรับเชือกเอ็นจากจ่ายุทธพงศ์ที่ตัดแบ่งให้ด้วยความรู้ใจคนรับจัดการกับของที่ระลึกชิ้นใหม่ตามอย่างที่จ่ายุทธพงศ์บอกทันที เป็นไงคอลลิน พันตรีโรเจอร์เป็นคนถามเมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมชาติเดียวกันมีความสนใจกับสิ่งนั้นค่อนข้างมาก สภาพศพสวยจริงๆเมเจอร์สวยยังไงคนตายแล้วโอ้โหแต่ละคนโดนเจาะเข้ากระโหลกเหมือนกันหมดแล้วโดนแค่คนละนัดเท่านั้นเองนะคนของเราชุดนี้ฝีมือเหลือหลายจริงๆจ่าดาวเหนือได้ยินเสียงที่พันตรีอเมริกันนั้นคุยกันแต่ไม่ได้หันหน้ามามองเพราะต้องสนใจที่จ่ายุทธพงศ์กำลังนำขบวนอยู่รู้สึกจะไม่เห็นห่วงกังวลมากนักเพราะรู้มือกันดีแต่ที่น่ากังวลอย่างที่สุดก็คือไอ้ม้งสองคนนั่นต่างหากท่าทางของมันมีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดบ่อยครั้งที่มันต้องชำเลืองมองดูใบหูคนที่แขวนอยู่ข้างเอวจ่ายุทธพงศ์เป็นการมองแบบหวาดระแวงมากกว่าการมองด้วยความสนใจนั่นคืออาการของคนที่มีความเกรงกลัวอยู่ในสำนึกใช่แล้วม้งนับถือผี การที่มันเห็นใบหูคนตายก็คือการเห็นผีนั่นเองสถานการณ์ภายในทีมทำท่าจะส่อเค้าของความวุ่นวายเสร็จแล้วเมื่อคนสองความคิดมาอยู่ร่วมกันแต่คนที่พบเห็นสิ่งผิดปกติเรื่องนี้ยังไม่ปริปากพูดอะไรกลับหันมาสนใจพันตรีอเมริกันทั้งสองแทน เมเจอร์คอลลินสนใจมากเหรอครับดีเหมือนกันนะนอสตาเหมือนของเล่นใหม่น่ะก็นั่นมันของเล่นจริงๆนะหรือว่ามันเป็นของจริงเอาไงจะเรียกมันว่าของจริงหรือของเล่นดีก็เหมือนกันแหละนอสตาความจริงเมเจอร์น่าจะเปลี่ยนไปเอาอย่างอื่นแทนใบหูก็ได้นะครับหืมเอาอะไรยังไงพันตรีคอลลินนั้นสนใจจริงๆกับวิธีการแบบนี้จากท่าทางของแกตอนนี้พันตรีโรเจอร์เลยพอใจไปด้วยก็อย่างอื่นเช่นลูกตานิ้วมือนิ้วไหนก็ได้หรือแม้แต่นิ้วเท้าหนังหัวปลายจมูกหรือแม้แต่ลิ้นโอ้ยเยอะแยะไปครับหรือจะควักเอาหัวใจมันก็ได้ไม่เห็นยากเลยพันตรีโรเจอร์ต้องถึงกับเบ้ปากใบหน้าปั้นยากแสดงอาการสะอิดสะเอียนขยะแขยงเต็มทนแต่ละรายการที่จ่าดาวเหนือแนะนำล้วนโหดมหาโหดทั้งสิ้น ไม่ไหวมั้งนอสตาอย่างอื่นพอไหวแต่ถึงกับต้องควักหัวใจมันนี่น่ากลัวไม่ใช่ว่าไม่กล้านะผมว่ากว่าจะออกมาได้เลือดมันคงเจิ่งนองพื้นนั่นแหละก็คงทำนองนั้นแหละครับผมคิดว่าถ้าใบหูพวกนี้ไปถึงมือพันเอกนอร์แมนท่านอาจขอซื้อก็ได้นะทำไมเมเจอร์ถึงคิดว่าท่านจะขอซื้อล่ะครับพันเอกนอร์แมนท่านก็ชอบเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะนอสตาเอ้างั้นเหรอครับผมเพิ่งรู้งั้นต้องเอาหัวใจมันซะแล้วล่ะเอาไปฝากท่านเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะแต่คุณจัดการเองนะนอสตาผมไม่เอาด้วยหรอกขี้เกียจ